ก็นอกเหนือจาก <coughs> การ ดูแล การปรนนิบัติการรักษา ในยามเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรทำนองนี้ฮะที่ว่าเป็นการตอบแทนสามัญไอ้สิ่งที่ สูงสุด ก็อยู่ที่ จิตใจ เพราะว่า พระพุทธองค์ ตรัสไว้ว่าสิ่งสูงสุดของมนุษย์คือการพ้นจากทุกข์ ทั้งปวง แล้ว คุณธรรม ประจำพระอริยเจ้า มีสี่ข้อ คือศรัทธา ศีล จาคะ คือความ ใจบุญใจดี ใจเสียสละ และปัญญา และสี่ข้อนี้ยังเป็นคุณธรรม ประจำจิตประจำใจของเทวดาด้วย ฉะนั้นถ้าเรามีส่วน ช่วย ให้พ่อแม่ ที่ผู้ไม่มีศรัทธาเกิดมีศรัทธาและมีศรัทธาน้อยมีศรัทธามากขึ้น หรือว่า พ่อแม่ที่ศีลธรรมยังบกพร่องทำให้ท่าน มั่นคงในศีล ผู้ที่ยัง มีความตระหนี่และความเห็นแก่ตัวจะเป็นคนที่มีความสุขในการสร้างประโยชน์สร้างความสุขคนอื่นมากขึ้น และเป็นผู้ มีปัญญาน้อยก็ได้ มีปัญญา โดยเฉพาะในเรื่องการดับทุกข์ของตัวเอง ถือว่าถ้าเรามีส่วนช่วยให้ท่านได้เจริญ ในสี่ข้อนี้ ก็เป็นการช่วยสร้างปัจจัย ทั้งต่อการขึ้นสวรรค์ และต่อการพ้นทุกข์เป็นพระโสดาบันหรือเป็นพระอริยเจ้าถือว่าเป็นการ ตอบแทนบุญคุณที่สูงสุด